สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงซื้อหุ้นยังไงให้ติดดอยนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงว่าวิธีการซื้อหุ้นยังไงให้ติดดอยนะครับ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะไปเห็นว่าเออซื้อหุ้นยังไงให้ได้กำไร หรือว่าซื้อหุ้นยังไงให้ไม่ขาดทุนอะไรอย่างนี้นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เรามาดูถึงปัญหาดีกว่าว่าเออเราติดตรงไหนทำไมเราซื้อถึงติดดอยนะครับ ในมุมมองของผมเองนะด้วยความที่ช่วงนี้นะครับ มันก็ยังไม่มีหุ้นตัวไหนที่มีข่าวหรือว่าน่าสนใจนะครับก็เอาเป็นว่านะครับในเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ก็มาฟังคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ อ่ะ สำหรับส่วนตัวผมเองนะครับ ผมมองว่าการที่เราจะซื้อหุ้นแล้วติดดอยเนี่ยมันจะมีอยู่สามอย่างนะครับ มันจะมีอยู่สาม สามวิธีเลยนะครับสำหรับผมเองนะที่ผมเคยซื้อแล้วมันติดดอยนะครับ ซึ่งวิธีแรกเนี่ยก็คือการที่เราไปไล่ราคาหุ้นนะครับในช่วงที่เขามีการเก็งกำไร การไล่ราคาคือยังไงรู้ไหมครับ ก็คือการที่ราคาหุ้นเนี่ยมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ร้อนแรง เพราะมันเกิดจากการเก็งกำไรนะครับ แล้วเราเข้าไปสวนกับเขาเนี่ย เราเข้าไป enjoy กับเขานะครับ แต่ว่าการที่เราเข้าไป enjoy กับเขา เราไม่ได้มีการวางแผนเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่ามันหลุดตรงนี้เราจะต้อง cut loss นะ หรือว่าถ้ามันขึ้นไปถึงบริเวณนี้เราจะต้องทำกำไรหรือว่า take profit ออกมา การที่เราไม่มีการวางแผนนะครับ พอเวลาราคาหุ้นมันขึ้นไปถึงจุดที่เราจะต้องทำกำไรแล้ว เพราะว่าเขาจะมีการขายออกมาอะไรประมาณนี้ แล้วเราไม่มีการขายไม่มีการ action อะไรเลยนะครับ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยราคาหุ้นมันมีการปรับลดลงมา เราก็ไม่กล้าขาย กลัวขายไปแล้วมันเด้งใส่หน้าอีกทีนึงอะไรอย่างนี้นะครับ จนมันหลุดตรงแนวรับสำคัญของมัน ซึ่งเป็นแนวรับที่เราซื้อเอาไว้ หรือว่าหลุดตรงแนวที่เราซื้อเอาไว้ จนกลายเป็นว่าเราขาดทุน พอขาดทุนเราก็ไม่กล้าขายออกมานะครับ เพราะว่ากลัวว่าเราก็จะขาดทุนอะเนาะ เวลาขายออกมาก็กลัวว่ามันจะเด้งกลับขึ้นไปอะไรอย่างนี้ ก็เลยถือเอาไว้ ถือไปถือมาก็กลายเป็นว่าเฮ้ยติดดอยซะงั้นนะครับ ซึ่งอันนี้คือวิธีการแรก และเป็นวิธีการที่ผมติดบ่อยมากๆเลยนะครับ สมัยตอนที่ผม เข้าไปไล่ราคากับเขานะครับ คือตอนนั้นเนี่ยเข้าใจว่าใหม่ๆนะ ถ้าย้อนกลับไปก็ประมาณสัก สามสี่ ปีที่ผ่านมานะครับ วิธีที่สองนะครับ ก็คือการที่เราเข้าไปซื้อหุ้นโดยที่เราไม่ได้ดู indicator อะไรต่างๆ ที่บ่งบอกให้เห็นถึงการเตือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น indicator ที่บอกว่าเฮ้ยซื้อเยอะเกินไปแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะครับ อย่างเช่น indicator อาร์ เอส ไอ นะครับ ที่ผมใช้ค่อนข้างบ่อย คือพอเส้น อาร์ เอส ไอ มันขึ้นไปแตะตรงโซน overbought เนี่ยแล้วเราเข้าไปซื้อตรงบริเวณนั้น ต้องบอกงี้ก่อนนะครับ การที่เราเข้าไปซื้อตรงโซน overbought เนี่ยถือว่ามีความเสี่ยงว่าราคาหุ้นอาจจะมีการปรับตัวลดลงมาในอนาคตนะครับ เพราะว่ามันมีการซื้อมากเกินไปแล้วนะครับ พอซื้อมากเกินไปมันก็จะมีการขายออกมามากเกินไปด้วยเช่นกัน ดังนั้นการที่เราไปซื้อหุ้นโดยที่เราไม่ดู indicator ต่างๆ ที่มันมีการแจ้งเตือนของเรานะครับ ในกราฟเทคนิคเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยติดดอยได้ด้วยเช่นกัน มาถึงวิธีสุดท้ายนะครับสำหรับส่วนตัวผมเองก็คือ การเข้าไปซื้อหุ้นในช่วงเวลาที่เขาจะมีการขึ้นเครื่องหมาย หรือว่าในช่วงเวลาที่เขาจะมีการประกาศงบ อย่างเช่นนะครับ ถ้าเขาจะมีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในวันพรุ่งนี้ เราก็เลยเข้าไปซื้อวันนี้ แน่นอนว่าในวันที่เขาขึ้น เอ็กซ์ ดี นะครับ ราคาหุ้นมันก็จะมีการปรับลดลงมา ตามเปอร์เซ็นต์ในการจ่ายปันผลในรอบนั้น หรือว่ามากกว่านั้นก็ได้ ซึ่งถ้าเราเข้าไปซื้อนะครับ เราอาจจะได้เงินปันผล แต่ว่าราคาหุ้นมันก็จะมีการปรับตัวลงมา ซึ่งบางทีนะครับ ถ้าเกิดว่างบผลประกอบการของหุ้นตัวนั้นมันออกมาไม่ค่อยดี หรือว่าอาจจะออกมาดี แต่ว่าในช่วงนั้นๆนะครับ หุ้นตัวนั้นอาจจะมีข่าวอะไรก็ตามที่เข้ามากระทบ ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปได้อีก ซึ่งแน่นอนครับ เราก็มีโอกาสที่จะติดดอยได้ด้วยเช่นกัน หรือว่านะครับ ถ้าเรามีการเข้าไปซื้อหุ้นในช่วงที่เขาจะมีการเพิ่มทุน แล้วเราไม่ได้มีการเพิ่มทุนอะไรเลยนะครับ เข้าไปซื้อในช่วงนั้นนะครับ เราก็มีโอกาสที่จะติดดอยได้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าการที่มันมีการเพิ่มทุนนะ ราคาของหุ้นนะครับ มันก็จะมีการเกิด dilution effect นะครับ ก็คือราคามันก็จะลดตามสัดส่วนของหุ้นที่เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งการที่เราเข้าไปซื้อในต้นทุนที่สูงๆเนี่ย แน่นอนครับ มันมีโอกาสติดดอย แล้วก็ไม่รู้ว่าราคาจะกลับมาที่เดิมได้อีกตอนไหน ดังนั้นถ้าเราไม่อยากจะติดดอยนะครับ ก็พยายามดูทั้งสามวิธีนี้ไว้ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปไล่ซื้อหุ้นในช่วงที่เขามีการเก็งกำไร โดยที่เราไม่ได้มีการวางแผนในการ take profit หรือว่า cut loss นะครับ หรือว่าจะเป็นการเข้าไปซื้อหุ้นโดยที่เราไม่ดู indicator ที่เข้ามาเตือนเรานะครับ อย่างเส้น อาร์ เอส ไอ อะไรประมาณนี้ แล้วก็การเข้าไปซื้อหุ้นในช่วงที่เขากำลังจะมีการขึ้นเครื่องหมาย หรือว่าจะมีการประกาศงบ หรืออะไรก็ตามที่มีผลกระทบต่อหุ้นนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่อยากจะติดดอยก็คืออยากจะให้ศึกษาข้อมูลเหล่านี้ สมมติว่าเราจะเข้าไปซื้อหุ้นตัวนั้นตัวนี้ เราก็ต้องเข้าไปดูว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้จะมีการขึ้นเครื่องหมายวันไหนอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถเข้าไปหาดูได้นะครับ ในข้อมูลของหุ้นรายตัวในเว็บ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เข้าไปดูได้เลย แล้วก็ในส่วนของสัญญาณเตือนต่างๆนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ในแอปสตรีมมิ่งในส่วนของกราฟเทคนิคนะครับ แล้วก็เข้าไปหยิบ indicator ที่เราสนใจอยากจะใช้เข้ามาใช้ได้เลย แต่ว่ามันก็จะมีเป็นบางแอป เอ้ย บางโบรกเกอร์นะครับ ที่เขาก็ไม่ได้อนุญาตให้เราเข้าไปใช้กราฟเทคนิค แต่ว่าเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บในอะไรต่างๆได้นะครับ หรือว่าในแอปอื่นๆ เราก็สามารถโหลดมาใช้ได้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่า สาม ข้อนี้ผมเคยเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ เมื่อนานมาแล้วนะ ก็เลยอยากจะเอามาเล่าเอามาแชร์ให้ฟังนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ